สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nack Knowledge หก วิธีแก้ท้องเสียเฉียบพลัน ทำได้ด้วยตัวเอง ไปดูกันเลยค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามนะคะ อาการท้องเสียนะคะ ก็คืออาการที่ถ่ายอุจจาระเหลวเป็นน้ำมากกว่า สาม ครั้งขึ้นไป โดยจำนวนครั้งที่ถ่ายเหลวนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับอาการท้องเสียของแต่ละคนนะคะ บางคนก็อาจจะถ่ายเหลวเป็นมูกเลือด หรือบางรายก็อาจจะมีอาการอื่นแทรกซ้อนด้วย อย่างเช่น ปวดท้องบิด ท้องอืด อาหารเป็นพิษ อ่อนเพลีย คลื่นไส้ อาเจียน มีไข้ ถึงแม้ว่าโรคท้องร่วง โรคท้องเสียนะคะ จะไม่น่ากลัวเหมือนโรคร้ายแรงอื่นๆ แต่ถ้าร่างกายของคุณนะคะ ขาดน้ำจนเกินไปก็จะอาจส่งผลอันตรายต่อชีวิตได้เหมือนกันค่ะ ไปดูกันนะคะว่า แปด อาการที่เป็นแล้วควรรีบไปพบแพทย์มีอะไรบ้างนะคะ ข้อแรก มีอาการท้องเสียมากกว่า สาม ครั้งต่อวัน สอง นะคะ ท้องเสียถ่ายเป็นน้ำถ่ายเหลว สาม นะคะ ขับถ่ายพบเยื่อมูกหรือเลือดปนค่ะ สี่ อาการท้องเสียคลื่นไส้ ห้า แน่นท้องปวดท้องบิด หก คอแห้งหิวน้ำบ่อย เจ็ด หน้ามืดอ่อนเพลีย แปด นะคะ เป็นไข้สูงกว่า สามสิบเก้า องศานะคะ ก็ควรจะไปพบแพทย์นะคะ ทั้ง แปด อาการนี้ อาการท้องเสียนะคะ ก็จะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าเชื้อไวรัสต่างๆนะคะ เวลาทานเข้าไปแล้วนะคะ สารอาหารก็จะไม่ดูดซึม และถูกขับออกมาเป็นอุจจาระเหลว โดยสาเหตุหลักนะคะ ที่ทำให้เกิดโรคท้องร่วง โรคท้องเสีย ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ ประเภทแรกนะคะ ท้องเสียที่ถ่ายเป็นน้ำนะคะ ก็มาจากแบคทีเรียที่ปนเปื้อนอาหาร แล้วก็แบ่งตัวได้อย่างรวดเร็วนะคะ เมื่อทิ้งอาหารไว้นานๆ ซึ่งผู้ป่วยนะคะ ก็จะรับเชื้อแบคทีเรียนะคะ เข้าสู่ร่างกายนะคะ ก็จะมีอาการท้องร่วง ท้องเสีย หรืออาหารเป็นพิษภายใน หนึ่งถึงหก ชั่วโมงค่ะ บางรายก็อาจจะมีไข้นะคะ และถ้ารุนแรงหนักมากขึ้นก็ถึงขั้นช็อกได้ ประเภทที่สองนะคะ ก็คือท้องเสียที่ถ่ายเป็นมูกเลือด เชื้อก็คือจะเข้าไปอยู่ในบริเวณเยื่อบุลำไส้นะคะ แล้วก็ทำให้ลำไส้เกิดอาการอักเสบได้ง่ายค่ะ หรือผู้ป่วยบางรายนะคะ ก็จะมีอาการไข้สูง แล้วก็ถ่ายเป็นมูกเลือด เมื่อร่างกายของผู้ป่วยติดเชื้อแล้วเกิดอาการขาดน้ำอย่างหนักนะคะ ก็ส่งผลให้เสียชีวิตตามมาได้เช่นกันนะคะ วิธีแก้ท้องเสียเฉียบพลันทำได้ด้วยตัวเองทั้งหมด หก ข้อนะคะ ไปดูกันเลย ข้อแรก ดื่มน้ำสะอาดให้มากๆนะคะ สำหรับวิธีแก้ท้องเสียอย่างแรกนะคะ เราจะต้องดื่มน้ำเปล่าที่สะอาดนะคะ เพื่อทดแทนน้ำที่สูญเสียไป เพื่อปกป้องป้องกันอาอาการกระหายน้ำนะคะ ตาแห้งอ่อนเพลีย แล้วก็วิงเวียนศีรษะก็จะตามมาค่ะ สองนะคะ กินยาแก้ท้องเสีย ถ้าคุณยังมีอาการท้องเสียนะคะ ถ่ายเป็นน้ำบ่อยๆ ก็สามารถกินยาแก้ท้องเสียได้ด้วยนะคะ เช่น ยาผงถ่านแก้ท้องเสีย หรือว่าคาร์บอนนะคะ ที่เป็นซองสีดำค่ะ แล้วก็ถึงแม้จะไม่ใช่ยาที่ทำให้หยุดถ่ายเลยนะคะ แต่ยาคาร์บอนนะคะ ก็จะช่วยดูดซับสารเคมี และเชื้อแบคทีเรียต่างๆออกมาผ่านอุจจาระค่ะ อีกทั้งนะคะยังช่วยแก้ปวดท้องอีกด้วย ทั้งนี้นะคะก็ควรเลือกกินยาแก้ปวดท้องเสียให้ถูกต้องตามคำแนะนำของแพทย์จะดีกว่าค่ะ สามนะคะ ดื่มน้ำผสมกับผงเกลือแร่นะคะ เวลาที่เราถ่ายเหลวมากเกินไปใช่ไหมคะ อาจจะทำให้ร่างกายของเราสูญเสียน้ำ แนะนำให้ลองใช้ผงเกลือแร่นะคะ ผสมกับน้ำเปล่าสะอาด ดื่มเพื่อทดแทนน้ำที่สูญเสียไปได้ค่ะ สี่นะคะ กินอาหารปรุงสุกและย่อยง่าย การกินอาหารปรุงสุกและสะอาดก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ รวมถึงการเลือกรับประทานอาหารสำหรับคนท้องเสียที่ดูดซึมได้ง่าย และมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างเช่นข้าวต้ม โจ๊ก น้ำซุปนะคะ ก็จะช่วยทำให้ลำไส้ไม่ทำงานหนักด้วยค่ะ ห้านะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ เมื่อเกิดอาการท้องเสียบ่อยๆใช่ไหมคะ ก็อาจทำให้ร่างกายของเราเนี่ยอ่อนแออ่อนเพลียไปได้นะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็ควรนอนหลับให้เพียงพอนะคะ เพื่อทดแทนพลังงานที่สูญเสียไปค่ะ หกนะคะ พบแพทย์เพื่อเช็คอาการ ในกรณีพบว่ามีอาการท้องเสียนะคะ เป็นน้ำเหม็นคาว ร่างกายอ่อนเพลีย หายใจไม่ออก เป็นไข้ หรือเลือดปนออกมาด้วย ควรรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะ ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่มีอาการท้องเสีย ลองนำทั้งหกวิธีนี้ไปทำดูนะคะ หวังว่าคอนเทนต์นี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก โบเทค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ สำหรับวันนี้ nack knowledge ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ